สีนวลโอ้ยคำหมื่นอย่าวิ่งข้ามคลองดูวันนี้นะคะแม่แม่เคยเห็นแต่คำหมื่นใช่ไหมคะ วันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นคำหมื่นนะคะ ข้างล่างก็เป็นสีนวลนะคะแม่แม่ โอ้โอ้คำหมื่นค่อยค่อย สีนวล สีนวลตกใจ ตอนนี้น้องไผ่เองก็ได้มารอคำหมื่นอยู่ที่บ้านสีนวลนะคะแม่แม่สีนวลนะคะมองเห็นน้องไผ่รู้แล้วว่าคำหมื่นจะมานะคะแม่แม่จะลัดข้ามทุ่งไปเลยข้ามคลองนะคะควานสมหวังไปเรียกกลับมานะคะ กลัว สีนวลวิ่งข้ามคลองมาหาคำหมื่นนะคะแม่แม่เห็นหน้าน้องไผ่รู้เลยนะคะแต่ก่อนก็กินต่อฟางข้าวอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ส่งเสียงร้องแล้วนุ่น จะวิ่งหนีควานสมหวังแล้ว โอ้เสียง วันนี้นะคะแม่แม่สีนวลร้องส่งเสียงก่อนเลยนะคะ โอ้เจ๊อ้วนของเราได้ยินเสียงสีนวลหนึ่งครั้งนอกนั้นคำหมื่นร้องมาตั้งไกลนะคะแม่แม่ วันนี้ทำไมสีนวลร้องเสียงร้องคำรามดังมากนะคะ ปกติจะเป็นคำหมื่นส่งเสียงร้องก่อนนะ แต่ว่าวันนี้สีนวลร้องก่อนเลย นี่นะคะสีนวลรออยู่กลางทุ่งตรงนี้คำหมื่นก็วิ่งสุดชีวิตนะคะแม่แม่ โอ้ ค่อยค่อยคำหมื่นค่อยค่อยค่อยดูสีนวลแม่แม่ดูสีนวลโอ้ยคำหมื่นอย่าวิ่งข้ามคลองดูวันนี้นะคะแม่แม่เคยเห็นแต่คำหมื่นใช่ไหมคะ วันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นคำหมื่นนะคะ ข้างล่างก็เป็นสีนวลนะคะแม่แม่ โอ้โอ้คำหมื่นค่อยค่อย สีนวล สีนวลตกใจ
มาทุกวันยิ่งรักมากทุกวันนะครับ วันนี้ศรีนวลวิ่งหนีคำหมื่นเลย งานนี้ปล่อยให้อยู่ด้วยกันเลยนะครับผมไม่ต้องผูกไม่ต้องมัด เห็นกันทุกวัน เมื่อวานก็เห็นกัน ไปไปกินหญ้าไป ไปไปกินหญ้าเร็ว
แล่นเหยียบสิแล่นตามน้ำเลยวันนี้
วันนี้ก็มาถึง อีกหนึ่งวันนะครับผมเป็น อี พี ที่สองนะครับที่ เอฟ ซี เรียกร้องกัน นะครับอยากให้มาเจอกันอีกนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นนิน อ่า ดูขมือนกอดขาไว้เลยครับ กอดขาแน่นขมือนกอดไว้เออ นี่กอดขาแล้วก็ยืนร้องครับ อ่าหอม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  นี่หอมหอมหอม
กันหน่อยจุ๊บกันหน่อย
ไป ไปเลยไปเที่ยวเลยไป ไปกันไปเที่ยวเลย ไปไหนก็ไปเอา ปล่อยอิสระเลยครับผมไป จะไปไหนก็ไป เฮ้ย ไป เฮ้ยลงไป กินข้าวไปเฮ้ย ไปสินวล เฮ้ยลงไป ลงไป เฮ้ย ลงไปกินหญ้าไปลงไป ลงไปกินหญ้าเลย ไปไปไปกินหญ้าไปเออไป ไปบุฟเฟ่เลยครับไป ไปเลยไปเลย
แต่ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า
ไปเลย
บุฟเฟ่ต์โต๊ะใหญ่ ด้วยความคิดถึงนะครับด้วยความรัก ตอนรักกันก่อน
โอ้ยไปไปพากินหญ้าเร็ว
ชวนกันไปกินหญ้าหน่อย
ช่วงนี้มาถึงก็ยังไม่กินหรอกครับผม ก็คงจะทักทายกันก่อนนะครับ ไป ให้ภาพบรรยายเลยนะครับ ไม่มีคำอธิบายครับผมให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะครับทุกท่าน กอดขาไว้ขมือนกอดขาไว้แล้ว กอดแน่นมากเลยขมือนนี่กอดขาอย่างเดียวเลย ดู ดูกอด ดูกอดขาครับผมดูกอดขาครับ นี่ครับผมทำให้เห็นถึงความรักที่บริสุทธิ์เลยนะครับผมทุกท่าน ดูมือน้อยๆกอดขาไว้นะครับ ไปวิ่งรถหุ่นหน่อยไปเฮ้ย วิ่งรอบทุ่งนาหน่อยไป ไปเลย ไป เอา วิ่งออกกำลังกายหน่อย ลดหุ่นหน่อย
ยังไม่ลง
อ่ะกินหญ้าแล้วครับผม
ยาแล้ว พอของปากของคอแล้ว
ครับสีนวลชวนกินหญ้าแล้วครับผม สีนวลชวนกินบุฟเฟ่แล้วแต่คำหมื่นก็ยังไม่กินนะครับ สีนวลจะกิน อาหารเก่งแล้วก็เร็วนะครับ ส่วนคำหมื่นนี่เห็นเพื่อนกินก็อิ่มแล้ว นะครับ
ต้องรอนะครับช่วงห้าโมงเย็น
ไป ไปเลย ไปเลยไปไหนก็ไปเลย
เราจะไปแค่ชุดล็อกนี่แหละเดี๋ยวกลับมาที่เขา ว่าช่วงค่ำนี้คงจะทำความสะอาด
นะครับสีนวลกินหญ้าอย่างเดียวเลย คำหมื่นมาเหนื่อยก็ไม่กินนะครับ ขอแค่ได้อยู่กับเพื่อนแค่นี้ก็อิ่มใจแล้ว เอากินหญ้าแล้วคำหมื่นกินหญ้าเร็ว กินเร็วกินเร็วเออ เออนั่นแหละกินเลยเออ นั่นแหละจะได้หายเหนื่อย เออนั่นแหละเออ ครับวันนี้ก็ได้มาทำตามสัญญามา ถ่ายให้ชมอีกวันหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็มีความรู้สึก ยังเหมือนเดิมมาทุกวันยิ่งรักมากกว่าทุกวันอีก มาห่างๆก็ยังรักเหมือนเดิมมาทุกวันก็รักเหมือนเดิมนะครับ
รักยิ่งกว่าเดิม
ไม่มีอะไร น้อยลงนะครับเพิ่มเติมก็คือมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับความรักนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ